คลิปนี้เราจะมาอธิบายวิธีติดตั้งประตูบานเลื่อน UPVC จาก rakangthong ให้ดูกัน ซึ่งประตูบานเลื่อนที่เราติดตั้งตัวนี้จะเป็นตัว UPVC ขนาดกว้าง 2 เมตร สูง 2 เมตร 5 ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องวัดขนาดของช่องประตูก่อน ซึ่งต้องเตรียมช่องให้มีขนาดใหญ่กว่าประตู 0.5 เซนติเมตรทุกฝั่ง อย่างประตูขนาดกว้าง 2 เมตร สูง 2 เมตร 5 เนี่ย เราต้องเตรียมช่องไว้ที่ขนาดกว้าง 2 เมตรจุด5แล้วก็สูง 2 เมตร 5.5 ขั้นตอนที่ 2 ก็คือต้องทำการใส่วงกบในช่องที่เตรียมเอาไว้ วัดขนาดวงกบ โดยใช้เลเซอร์ช่วยวัดว่าประตูได้ฉากไหม ตัวอย่างนี้เราก็จะยึด 10 เซนติเมตรเป็นหลักทั้งด้านล่าง ตรงกลาง แล้วก็ด้านบน หลังจากนั้นก็ใช้สว่านไฟฟ้ายิงสกรูเพื่อยึดวงกบ ขั้นตอนที่ 3 ก็ทำการใส่บานเลื่อน โดยใส่บานกลางก่อน
ตัดหัวซิลิโคน 45 องศา
จะเป็นบานที่มีตัวล็อกครึ่งวงกลม เวลาใส่ก็ยกบานประตูขึ้นให้รางอยู่ระหว่างร่องประตู หลังจากนั้นก็ใส่บานกระจกตัวนอก หรือว่าบานที่เป็นบานกุญแจนั่นเอง สุดท้ายก็ใส่มุ้งลวด แล้วก็เช็คช่องแสงต้องเท่ากัน ขั้นตอนที่ 4 ก็คือการทดสอบประตู เราก็เช็คบานเลื่อน ไขกุญแจล็อก เช็คตัวล็อกประตู หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวกันยก ใส่ตัวกันกระแทก แล้วก็ปิดรูน็อตด้านข้าง ทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วถึงยิงซิลิโคนเก็บงาน และนี่ก็คือวิธีติดตั้งประตูบานเลื่อน UPVC ที่ถูกต้อง สำหรับใครที่สนใจสินค้าจาก rakangthong ก็สามารถสอบถามรายละเอียดผ่าน LINE แอด rakangthong หรือว่าสาขาที่จำหน่ายทั่วประเทศเลย